คนเกิดวันอาทิตย์มาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงสัปดาห์หน้าไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันอาทิตย์ รับพรที่ดีไปจากไพ่เลยนะครับ โอ้โห เป็นพรที่ดีมากครับ สัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันอาทิตย์ทุกท่าน มีความสำเร็จ มีความสุขสบาย มีความพรั่งพร้อม อุดมสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์พูนสุขเอามากๆเลยสัปดาห์นี้นะครับ ท่าทางสัปดาห์นี้ดวงคนเกิดวันอาทิตย์จะดีจริงๆนะครับ แม้กระทั่งในดวงก็ดีอยู่แล้ว ไพ่ยังมาอวยพรเสริมให้ยิ่งดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ สัปดาห์นี้น่าจะพรั่งพร้อมจริงๆนะครับ ทำอะไรก็ดูน่าจะสำเร็จง่ายๆนะครับ แล้วก็มีแต่คนมารักมาดูแล มาเอาใจใส่มาปกป้องนะครับ ก็ขอให้คุณเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่น ดูแลคนอื่นด้วยมีน้ำใจกับคนอื่นนะครับ ความดูดีมีน้ำใจของคุณนี่แหละ จะทำให้คุณได้รับความรักจากทุกๆคนที่อยู่รอบกายคุณ แล้วก็ ทุกคนพร้อมที่จะปกป้อง ดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีอย่างแน่นอนนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆ นอกจากมีโอกาสจะก้าวหน้าเจริญเติบโตขยับขยาย เติบโตมากขึ้น ก็มีโอกาสที่จะเรียกว่าเป็นช่วงสัปดาห์แห่งความสุขสบาย สมบูรณ์พูนสุขจริงๆนะครับ อาจจะกินอะไรอร่อยเจริญอาหารมากๆนะครับ ระวังระวังแค่เรื่องเดียวเองนะครับ ก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวนะ อาจจะเพิ่มได้นะครับ แต่โอเค โดยภาพรวมถือว่าดีมากๆจริงๆ ก็ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์ทุกท่านโชคดีนะครับ